อ่ะฮะ เยี่ย พวกโคเจอราชสีมาเห็นปากช่องอ้าไปกัดไก่กูแพร่ลามมันเชื้อไข้เข้าจังๆเป็นหวัดใหญ่พวกต่ำตมเอาบัวบกปกหน้าให้มันไปหัดไม่เห็นยังกูทำตัวเองแท้ๆดูที่ดาบกูตัดไผ่สัตว์เล็กกูสัตว์ใหญ่ปากหมาเดี๋ยวเหล็กกูดัดใส่ตัดไพ่ไปจั่วคิงแล้วยิงเป็นโฟมาอัดใหม่ไม่สนว่ามึงสังกัดค่ายสโมสรจังหวัดใดกูใช้สับไปตัดขาถ้าหมาบ้าอย่าขัดใจก็จัดไปมาโดนกูแดกโดดเข้าไปสาวเป็นหมัดไล่ยังไม่รู้เรื่องเพลงกูก็เคลื่อนผ่าน้ำกับเพื่อนไปอัดใจฝนถล่มเป็นแหลมหลักปากไม้ไปคิวจนหักในขี้เกื้อนแบบมึงแม่งโคตรกากกูลากทั้งโคตรมึงกลับไปเพราะไม่แน่มึงอยู่ไม่ได้กันหรอกไอสัตว์กูเถื่อนจริงที่ขั้นหูมึงโดนเจาะเลือดมึงสาดมาเกลื่อนดินใช้สับตับหัวมึงจนขาดกูกลายเป็นปลาที่เปลืองจริงขึ้นครองยึดราชสมบัติกษัตริย์ยังเสื่อมบิงอะอยากจะออกโลงแต่มึงไม่มีคนเปิดฝาใช้ ที เอ็น ที ใช้ไดนาไมต์กูใช้วัตถุระเบิดผาอยากจะใช้ความรู้รอบตัวมึงเลิกยำแล้วก็เสิร์ชหาเพลงมึงทำให้สุนัขผอมกูทำกับข้าวไปเสิร์ฟหมา เอ็ม ซี แบบมึงมีความโฟตรงความโง่ที่ไหลเวียนอยากจะรู้ว่าตอนเด็กมึงเอาปัญญาที่ไหนเรียนพอโตมึงถึงได้ไม่ฉลาดถูกหลอกไปลากรถไถเกวียนทำทรงแต่แลบแล้วหมาไม่แดกกูแทกจนหัวมึงใสเนียนแฝงเอาไว้ได้อันตรายลามกูทำมึงไม่ปลอดภัยเผาไหม้เหมือนพระอาทิตย์ทรงกฎแล้วยิงมึงตกเหมือนหลอดไฟไอ้พวกกระจอกพวกนี้มันลอกกูพาไม่งองมาถอดใจช่องแพรวพราวลามคือที่รับให้ใช่หลุมสำหรับไว้จอดใครแต่ชายชุดดำฝังมึงอีกแล้วเรียกผู้พันเขียวมาขุดเจาะไม้สามไม้เจ็ดแทงเข้าในตาข้างขวามึงกลายเป็นจุดบอดนายพลนายพันมือถือโทรศัพท์ขับมาและโบกมึงหยุดจอดย้ำๆเรื่อยๆเหมือนกูเป็นค้อนรัวๆที่ยังไม่หยุดตอกถักลามแบบเทพให้เจ้าทอทุบลงบนผาจนหินแตกดาวดีมาเตะมนุษย์หมาชิ่งปิวเข้าป่าขิดขินแหวงให้พลธนูยิงสอนรักไปปักแม่งจิ๋มแหกแล้วกูก็เปิดอันติบังไคแพงด้วยซังไดสนิมแดกไปรับมือกับชายตาเหี่ยวจนของที่เอวกูคมวับให้โคบีงแหลกเป็นจุนกับกองเรือที่จมยับลบรถจิปล่อยหมัดลาชันใส่มึงซะจนเป็นลมพับสุดท้ายลูฟี่หมวกฟางเกสามเหยียบมึงด้วยตีหนึ่งคนยักษ์อีกคุย เหยียบมึงด้วยตีหนึ่งคนยักษ์ เหยียบมึงด้วยตีหนึ่งคนยักษ์คุย อาจจะนึกถึงไฮโลอ่ะ แต่มึงเจอตีนของคนยักษ์อ่ะไอสัตว์